คำถามก็คือว่าทำไมอาร์เซนอลถึงต้องไปเอาคริสเตียนนอร์การ์ดมาแทนที่ของโทมัสปาเต้ครับทั้งที่อายุก็ใกล้เคียงกัน แล้วก็น่าจะต่อสัญญาโทมัสปาเต้มากกว่า เพราะค่าตัวที่จ่ายให้กับเบรนท์ฟอร์ดนั้นมันก็เทียบเท่ากับค่าเหนื่อยที่ปาเต้นั้นร้องขอกันเลยครับ
อาร์เซนอลสยามเปิดทริปไปดูอาร์เซนอล pre-season tour ที่สิงคโปร์กับฮ่องกง 3 วัน 2 คืนในราคา 23,500 บาท ทริปที่เวลาน้อยแต่ใช้สอยอย่างคุ้มค่า ในการชมเกมอาร์เซนอลพบเอซีมิลานและเที่ยวแลนด์มาร์คของสิงคโปร์ 4 วัน 3 คืนในราคา 28,500 บาท กับทริปเที่ยวอิ่มเอม ดูบอลเต็มอิ่ม การชมแมตช์ซ้อม ดูเกมอาร์เซนอลเจอกันกับนิวคาสเซิลเที่ยวแลนด์มาร์คของสิงคโปร์ ราคาเหล่านี้รวมตั๋วเดินทางตั๋วฟุตบอลที่พักมีรถรับส่งตลอดทริป สอบถามเพิ่มเติมที่แฟนเพจอาร์เซนอลสยามหรือว่าสแกน QR Code ได้เลยครับ
คือต้องบอกกันอย่างนี้นะครับว่าในแง่ของการเล่นฟุตบอลนั้นโทมัสปาเต้กับการเล่นกับอาร์เซนอลนั้นเขาเองก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จกันมากมายแต่อย่างใด เพราะเมื่อดูตั้งแต่เขาย้ายมาสู่อาร์เซนอลนะครับนับตอนนี้ครับก็เป็นฤดูกาลที่ 5 แล้วปรากฏว่าเจ้าตัวนั้นเล่นกับอาร์เซนอลไปเพียงแค่ 129 เกมนะครับใน 190 แมตช์ของ premierleague อังกฤษ ซึ่งก็ถือว่าเกินครึ่งไปไม่มากเท่าไหร่หรือมาสัก 60% ครับ แต่ว่าตัวของคริสเตียนนอร์การ์ดเนี่ยถ้านับเทียบแค่การเล่นในศึกฟุตบอล premierleague อังกฤษให้กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ 152 เกมนะครับเขาเล่นไปด้วยกันทั้งหมด 122 นัดนะครับอาจจะมีบางเกมที่มีอาการบาดเจ็บบ้างนะครับแต่ใน 3 ฤดูกาลหลังสุดนั้นเจ้าตัวนั้นเล่นแตะ 30 เกมอัพทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือในเรื่องของ ความแข็งแรงเรื่องของการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ อันที่2นะครับค่าเหนื่อยของเขาปัจจุบันรับอยู่ที่ประมาณ 40,000 ปอนด์หรือว่า 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือราว 2 ล้านปอนด์ต่อปี แต่ปาเตนั้นรับอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือราว 10.4 ล้านปอนด์ต่อปีครับจุดนี้เนี่ยมันเห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับว่ามันมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด โดยปาเตนั้นร้องขอค่าเหนื่อยเดิมนะครับหรือค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้น แต่อาร์เซนอลเนี่ยขอลดค่าเหนื่อยอย่างเดียวครับเพราะว่าในวัยปัจจุบันของโทมัสปาเตที่อายุ 32 ปีเนี่ย ก็มีประวัติอาการบาดเจ็บมาอย่างโชกโชนนะครับมีเพียงแค่ฤดูกาลนี้เท่านั้นครับที่เขาเล่นให้กับอาร์เซนอลเกิน 30 นัด ดังนั้นถ้าอาร์เซนอลเกิดต่อสัญญาเขาขึ้นมาแล้ว ให้ค่าเหนื่อย 200,000 หรือว่า 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แล้วเจ้าตัวเกิดมีอาการบาดเจ็บเหมือนเดิมนะครับมันก็หมายความว่าอาร์เซนอลนั้นจะเสียเงินไปแบบฟรีๆเลยครับมันก็จะมีการส่งผลต่อเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของสโมสรแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของกฎ PSR นั่นเองอาร์เซนอลเคยมีวัดแล้วนะครับทั้งตัวของเมซุตเออร์ซิลแล้วก็ปีแอร์เอเมริกโอบามายองที่พอต่อสัญญาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยปรากฏว่าผลงานของเขานั้นไม่ดี แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องฟอร์มของสโมสรรวมไปถึงเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆที่สโมสรนั้นมีการแบกรับกันเกิดขึ้นอีกด้วยนะครับผมจุดนี้อาร์เซนอลเองก็ได้เรียนรู้เรื่องพวกนั้นแล้วนะครับก็เลยไม่ต้องการที่จะให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกันแต่อย่างใดครับในแง่ของวิธีการเล่นนะครับโทมัสปาเต้เนี่ยไม่ได้เป็นมิดฟิลด์ที่คอยบู๊คอยชน แต่ว่าจะฉวยโอกาสฉกชิงจังหวะการตัดเกมแดนกลาง แล้วก็เป็นจังหวะการเล่นเกมรับไปสู่เกมรุก จึงจะมี วิธีการเล่นที่ค่อนข้างคลาสสิกรู้สึกว่าจะใช้กึ๋นมากกว่านะครับแต่ว่าตัวของคริสเตียน นอร์การ์ดก็คือเป็นมิดฟิลด์ที่ค่อนข้างครบเครื่องมากกว่าในแง่ของการเล่นเกมรับทั้งเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับเรื่องของการเข้าไป tackle เรื่องของการสกัดเรื่องของการอ่านเกมแล้วก็มีจังหวะจ่ายสวยๆมีลูกแอสซิสต์ให้ได้เห็นกันบ่อยๆอีกด้วยนะครับแน่นอนว่าทั้งสองคนนั้นเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับตัวของปาเตจะเน้นเรื่องของอารมณ์แบบคลาสสิกหน่อยใช้จังหวะจากโคนเข้าใส่แต่ว่าถ้าเป็นนอร์การ์ดก็จะเป็นคนที่คอยชอบบู๊เป็นหลักแล้วก็เรื่องของลูกกลางอากาศก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจของนักเตะคนนี้แล้วก็จะเข้ากับแผนของอาร์เซนอลได้อย่างแน่นอนปัจจุบันนอร์การ์ดอายุ31ปีครับดังนั้นเขามีโอกาสจะลงสนามให้กับอาร์เซนอลในอีก 2-3 ปีแต่ตัวของโทมัสปาเตนั้นอายุ32ปีครับก็หมายความว่ามีโอกาสจะเล่นกับอาร์เซนอลเพียงแค่ประมาณสัก2ปีแล้วยังมีความเสี่ยงเรื่องของอาการบาดเจ็บอยู่ซึ่งจุดนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าอาร์เซนอลจำเป็นต้องคิดแล้วก็พิจารณาให้อย่างถี่ถ้วนครับเพราะถ้าหากว่าปาเตรับค่าเหนื่อยสูงและเจ็บขึ้นมามันก็จะยุ่งกับสโมสรแต่ว่านอร์การ์ดนั้นมีประวัติการบาดเจ็บที่น้อยนะครับจึงไม่มีปัญหากันแต่อย่างใดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับนอร์การ์ดเองก็ต้องการย้ายมาสู่สโมสรอาร์เซนอลครับเพราะว่าปัจจุบันเขาอายุ31ปีแล้วนะครับก็ต้องการไปสู่สโมสรที่ใหญ่ในช่วงบั้นปลายดังนั้นจึงไม่มีปัญหาอะไรกับการที่นักเตะคนนี้ครับมีใจให้กับอาร์เซนอลแน่นอนส่วนปาเต้เองก็ถึงเวลาที่ต้องโบกมือลาแล้วก็แยกทางแล้วก็หวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จกับเส้นทางอาชีพของเขาต่อไปแล้วก็ได้รับค่าเหนื่อยที่สมน้ำสมเนื้อแบบที่เขาต้องการนั่นเองครับ